นี่คือกระโดดเทียมกระโดด ฟิวเล่นนี่ไหมฟิว
ฮะ น่าสนใจ
ไปเล่นไหมฟิว แบบให้ตีซ้อนหลังมาอีกครับ นั่งสามคนแล้วเจอเราปั่นช่วยกันปั่น
คนช่วยกันปั่นจะได้มีกัน
ที่บอกน่าสนใจเนี่ย
มันแยกกันมันกล้าไหม
ก็ไอ้รถคันเก่าผมมันขับง่ายกว่า คันนั้นคอมันหมุน โอ้โห แดงเถือกดิ ชนะเฉย แล้วก็เข้าไปดูสตรีมนี้เป็นไง เราเขียนว่าทดลองสตรีม
นะ เข้าไปในยูทูบ
ดูสองคนอยู่เลย ช่องกูอะ เข้าไปในช่องกู
เออ ไม่ได้จากช่องกู เออ ไปดูในคิว แม่ง F ใช่ไหมของฟิวอะ
พิมพ์หาดิ ติดตามใครบ้าง
จำ
สองตาดูก็ฆาตกร
F ใช่ไหม
Fuse TH อยากหาคนมาเยอะเลย แค่นี้อยู่คนเดียว
แล้วลงเล่นด้วย
โอ้ย งานในวัด
รู้ไงเป็นสปอนเซอร์วะ
รู้ไงเป็นสปอนเซอร์ เอ้ย ไม่ใช่ เอ็มร้อย
สักละ
ไปกินอ่ะ เหลือนิดเดียว เอาให้เหลือ เหลือนิดเดียวน่ะ
สปอนเซอร์หน่อย เอ้ย กินก่อน
เอ้ย น้องช่วยก็ดู
เอากินให้เหลือเท่านี้
กินเหลือประมาณนี้
โอเค เดี๋ยวก็ลงไม่เปิด
เขาจะชิงคุณ
ที่สาม ที่สามจำขนาดได้ไหม
นิ่มใส่
มึงส่งลิงก์มา
รสชาติแบบ
ลองกินดู
มันแสบคอเลย
มันก็เหมือนของปกติแหละ
เหมือนป๊อปอะ เออ ป๊อปสีเหลืองอะ
ไหนชิมดิ
แต่มันรสชาติแบบ
เหมือนเราเข้าทุ่งค่ะ
ป๊อปสีเอ๊ะ เหมือนป๊อป เอ้ย ขอลองกินแบบ
ที่เราเล่นด่างเราก็เลย
มึงต้องเห็นพวกกูเล่นกันโรงเรียนแม่งตอแหลกันโคตรชิบหาย
เออ ไอ้กุ้งลงพักแรม 4 วันนะ
ฮะ
ไอ้กุ้ง
ไม่รู้เหมือนกัน ไม่อยากจะโม้ กูจามแล้วกูโดนเรียกเข้าห้องพักครูอะ
เออ เหี้ย
ไปจามเรื่องของครู
เออ
มันก็อันนี้
เฮ้ย ไหนคนไหนจามมานี่สิ
ที่แรกมันกูโดนเรียกไปใช้งานอยู่
นี่ว่าเมื่อกี้รู้สึกว่าที่ใจวะ
รู้สึกแบบไง
ทำการแล้วกินว่าได้ไงไม่เล็กมันนั้นเอ็มร้อยจะยอมป่ะ เอ็มร้อยแล้วไปใส่เลยน่ะ
ก็สีเขียวชื่อมันคุณว่าไปก่อน
น้องกูน่ะ น้องผู้หญิงน่ะ กินกระทิงแดง
กินกระทิงแดง
เออ ตั้งแต่อนุบาลน่ะ เอาจริง เขาให้กินครึ่งขวดน่ะ
นมหู
แกออกจมูก
โอ้โห จริง ปัน ไอ้ปันกินกระทิงแดงอะ ตั้งแต่ ป.2 เอ้ย ตั้งแต่อนุบาล 1 อะ อนุบาล 1 อนุบาล 2 อะ
กระทิงออกมา
เอาเฮ้ย มันเขาโหวตกูกันวะ กูไม่เป็นฆาตกร กูไม่เป็นฆาตกร
ดูในเซิร์ฟแหละ
เดี๋ยวตาหน้าแป๊บนึง
ฆ่าตรงนี้แม่งเลย เอ้ย ก็ฆ่าคนละสามตัว คนละสามตัวก็ชนะแล้วไม่ใช่เหรอ
โอ้โห โอ้โห
มีประตูแล้ว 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 กูรู้ไหม
เออ ออกจากด่านนี้ไงวะ สตรีมไปทางอื่นก่อน
อุ้ย ได้ ได้ ได้
โลกออกมาได้
ดู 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 ประตู ต้องเปิดดิ
ตายแท้ สีเขียว มึงตายแท้
ฟิว เมื่อกี้ปิดประตูอะ เห็นมันเข้าห้องไหนแล้ว ฟิวเข้าห้องน้ำแล้วก็ปิดประตูอะ
ไอ้นี่คืออะไรนะกล่อง แบบนี้
ก็ต่อหน้าต่อตาเลยก็ได้
ใส่โค้ดห้อง
คนละตัวไปเลยเพื่อน
กูตรงไหนกล่อง
เพื่อนไม่เอา
เพื่อน
กล่องกูตรงไหน
ตามมาเพื่อน เพื่อน เออ เรียบร้อย
มึงใส่โค้ดข้างบน
เรียบร้อยกล้อง
โอ้ เอาเพื่อนออก ทำไมเพื่อนมึงตายอะ
เพื่อนออก เพื่อนออก ไอ้คนนั้นจะวิ่งกับกูอะ ตั้งชื่อนี้นะ ตั้งชื่อนี้ เราเขียนบอกชื่อว่าใครเป็นฆาตกร ไอ้เหี้ยนี่น่ะมันใส่สูทชื่อมันแปลกๆ
ไม่
RED แปลว่าอะไรวะ RED
โตอยู่ไหน
I am ชุด โอ้ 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 เกิน โคตรมันจะเป็นไงฟิว
ช่างหัวมัน
ฟิวแปลออกไหม
แปลออก จะแบ็คไหมวะ
แบ็คตายยัง
กูเลยแบ็ค
เรด
สีดำใช่ไหม
เออ แบ็คเรด เรด เรด
กล่องใครสั่ง มึงสั่งแล้วกันเลย
เฮ้ย ฟิวแปะ เอ้ย หนึ่งได้ นี่ แล้วเราดูโค้ดก่อน
ไอ้สีแดงกดดิ กูรีบเปลี่ยน กูเตะออกไปหา
ใครดู ใครดู ใครดู
ใคร
น้องโชว์ดูอยู่
ใครเป็นนี่ เออ ลองส่งไปแชร์ลิงก์ให้เขาบ้างวะ เขาเล่นที่ไหน
นึงเขียนชื่อช่องไปดิ
โอ้โห มันก็ไม่รู้เดียว นาน
บาย
ลายต่อไปใครดี เอ้ย ลายต่อไปใครดี
คันใหม่แม่งยัง
เนี่ย ฟิวขาดสองคน ฟิวก็ชนะเลยเนี่ย
No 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 no
รถคันนี้สวยไหม พร้อมสวยแค่จริงนี่คันเนี่ย
จ้ะ ฟิวชนะ
สวยแค่จริง
กลัว
ฟิวขาดคนนึงก็ชนะเลย
กลัว
ไม่ค่อยสวยหรอก ผู้หญิงไม่ค่อย
นางงงกันว่ามันดีกันเอง
ฆาตกร
ดูโค้ด ดูโค้ด ใจร้าย อาจจะเสือวายพัดใช่ไหม สีเขียวเมื่อกี้ ใช่ไหมว่าชื่อมันดูคุ้น กูจำชื่อเขาไม่ได้ ใส่โค้ด ใส่โค้ด รีโตไหมวะ ไม่ใช่ รีพัดเลย รีโต เจ๋งเข้าไหมเจ๋ง
ห้องอะไร
ห้องไอ้เกมเนี่ย
เขาเกมอยู่ตั้งนานแล้วเนี่ย
ร้านเขียนโค้ด เขียนโค้ด
โค้ดอะไร
เร็วเร็วเร็ว
โค้ดไหน ภาษาอังกฤษ
เร็ว เก้าคนแล้วเนี่ย ภาษาอังกฤษอะ
มาแล้ว
เจ๋ง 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 No ไม่ทันวะ
เดี๋ยวเพิ่งกดว่ะ
โอ้ย กูไม่เป็นหัวห้อง
เอาใครหัวห้อง
ไปแล้ว ไปแล้ว
เอามาส่งไปสั่งห้องอะ
จะว่ามันจับอ่ะ
ห้องสร้างห้องมานานก็ยังมีคนเข้า กูอยากอยู่สีแดง กูอยากเป็นฆาตกรอย่างไม่รู้ กูไอ้เชฟพัดมันรู้ มันดูสตรีมกูอยู่อะ กูไอ้พัดรู้
มันมีอะไรสวยๆ เลยวะ โอ้โห
เสียงเขาจริง
จะน่าจะตายเลย
อ้าว ใครตาย
ใครตาย
กูเป็นฆาตกร
เอ้ย กูอยู่กับลีโต
ไอ้พัด ไอ้พัดสีเหลืองนะ โอ้ ใคร ไอ้จิมชื่ออะไรนะ
ทำไมกูตายคนแรก
มึงเป็นสีส้มนะ
กูเป็นสีเหลือง กูตายตั้งนานแล้วก็
มันอยู่คนละแมป
มันคนละแมป
<laughs> กูบอกอยู่จริงมันก็ไม่ทัน
โอ้ ใครดีพี่วะ
ไม่รู้ บอกก็บอกกูอยู่กับลีโต
กูทำวิ่งทำเคสอยู่
ไปสร้าง
เอาเฮ้ย ออกกษัตริย์
สร้างของเลยจบ
เดี๋ยวไปสร้างเถียง กูไอ้พัดแม่งมันรู้ กูไอ้พัดมันต้องรู้ว่ากูเป็นอะไรแน่นอน
ดูสตรีมอยู่นะ
เออ
ให้พัดโหวตมึง กูจะโหวตมึงพัด ไอ้ฟิว
ว้าว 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 ว้าว
วิ่งหนีครับ
มันไม่มีแบบคนไทยเลยวะ
เดี๋ยวไอ้พัดเป็นฆาตกรเนาะ
ไม่ได้ ไม่มีทุกคนฝรั่ง
เอ้ย น้องโชว์คอมเมนต์มาว่าอะไร เอ้ย อ่านไม่ทัน
ไปปิดไมค์นะว่าไง
ไอ้นี่นะ
น้องหายไปนานจัง
โอ้
เฮ้ย ทำไมมันตายเลยวะ
น่ะ กูเป็นคนดี ปอนว่ากูตอแหล
อ้าว แล้วออกตัวดีก่อน
ดูไอ้ปอนเป็นอะ เฮ้ย ออกกันหมดแล้ว
โอ้ย
เอาของไปแจกกันกิน
ครับ
เอาพี่เอาไป ขนมจีนก็มี เอายกไปแจกกันกิน
เหยียบน้อง เอาน้องเก็บก่อน อย่าเหยียบ อย่ากระโดด เหยียบน้อง
เออ
ยังทำไม่ถึง
เฮ้ย เบล ใครเรียกเขาวะ
ทำสีขอบๆ ยังไงมันอ่อน
ตีไง ตีไง
ลีโตยังอยู่ ลีโตยังอยู่
โอ้ โคตรเร็ว
อ่ะ แบบให้
เดอะแฟลชปะ
อ่อนลง
ดิตู้ จำสกินดีได้ไหมที่มึงฆ่ากูได้ดิตู้ กูเนี่ย
ยังไม่ได้ฆ่าใครก็ชนะเลยเขาออกกัน
ก็ไอ้เหนียวเข้มมันไม่ยอม
ครับ
เดี๋ยวกูลอง
ไปเอาจานมาใส่แบ่งกันกินแล้วลูก มีจักคนเอาจานมาให้ครบ ต้องไปช่วยกันหาชามมาช้อนมากัน
ไม่มีการโหวตตัวเอง
ช้อนมาป้าลูก
ฟิวขวดไม่มีการโหวตตัวเอง
เอาชามมาลูกชามใหญ่ๆนะอ่ะมาเทแบ่งกันกินนะ เราไปทิ้งขยะด้วย
วันนี้ไม่ให้บูได้
ฮะ
จะบอกว่าทำเฟสนี่ใช่ไหม เดินกำลังจะเดินไปใช่ไหมฟิวเห็นคนโกรธไหมแบบมีคนขับตายอ่ะ
อืม
ไอ้ม่วงอ่ะมันกระโดดเขาท่อ ไม่ใช่
กูเดินไปเจอสีชมพู
ไอ้ม่วงกระโดดเขาท่อฟิว
อะไรนะ
จริงชอบไอ้
ฮะ
ช้อน
โซดายกเขา
ช้อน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 เดี๋ยว
โอ้สีม่วง
โคตรม่วง ถ้าทำไม่งั้นก็ดูพิษนะเพราะไอ้ตอนแรกเห็นมันเงินคอแล้วก็หายไปเลย
ได้แล้ว
อันนี้ใส่ขยะ
เนี่ยสีเหลืองแน่นอนขอเดา
รอไก่
ไม่ได้ฟิล
วิญญาณที่กลับเออนั่นไงชัดเลยสีเขียว
ไม่คือหาเส้นขอบมันไม่ได้
ดูมึงเด้งไหม
ไม่เด้ง
เด้งวะ สวัสดีครับวันนี้นะครับอยู่กูก็
เอ้ยไปเดี๋ยวสั่งก็สั่งเอาเอง
มึงเรียกไหนวะกล้อง
ก็ไอ้ดำตาลอะไอเอ็ม
อ๋อ อ้าวเขาโหวตกวนเฉย
คืออะไรในกล่องมาดูดิกล่อง
ฮะ เลือกค่ะ แมปด่าน
อันนี้ดีกว่าแล้วก็อันนี้แหละสามนี่ไงแล้ว
ฆาตกร
ฆาตกรเอาเป็นสองคนอันนี้ล่ะ
ผู้เล่นอ๋อ ฆาตกรมีสองคน นี่เป็นเกมก็เกม
แล้วก็ไงต่อ
แล้วกดเปล่า
อ่ะกินเลยลูก
แล้วก็
เราโค้ดมา
เนี่ยอ่ะ
ลาสตรีมก็แล้วกัน ใช่ไหมเวลาใครปิดสตรีมไม่เป็นมันก็จะลบแอปทิ้ง
ของไม่ฟิว
เออ
ไอ้กล้องมาแล้ว
เออจะเข้านี่ปิดสตรีมอยู่ มันขึ้น